นิยายเสียงเรื่อง ลูกสาวเจ้าพ่อกับบอดี้การ์ดจำเป็น นิยายสนุกๆจากช่องพรชนก นิยายสั้น ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครและฉากต่างๆล้วนมาจากจินตนาการของผู้เขียน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ลูกสาวเจ้าพ่อกับบอดี้การ์ดจำเป็น ตอนที่ 3 ตอนจบบริบูรณ์ เรื่องโดยเย็นชาบอย ความเดิมตอนที่แล้ว แพรวากับพศินนั่งปรับความเข้าใจกัน โดยที่แพรวาทวงถามความสัมพันธ์ ระหว่างเธอกับชายหนุ่ม ซึ่งชายหนุ่มเองก็ยังยืนยันว่ายังเป็นเหมือนเดิม แต่ทั้งคู่ไม่รู้ว่ามีใครบางคน เห็นคนทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกัน คนคนนั้นจะเป็นใคร เรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าตั้งแต่พศินเดินมายื่นน้ำให้เธอจนถึงตอนนี้ ทุกการกระทำของพวกเขาตกอยู่ในสายตาประมุขของบ้านอย่างพรรษา เขามองชายหญิงที่นั่งอยู่กลางโซฟากลางบ้าน ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา เขายืนมองนิ่งๆ ก่อนจะส่ายหน้า แล้วหันหลังเดินเข้าห้องส่วนตัวไปทันที ขึ้นไปอาบน้ำได้แล้วครับ จะได้พักผ่อน พศินเหลือบตาไปพูดกับคนที่กำลังกอดแขนเขาอยู่ ขึ้นไปส่งหน่อยสิ แพรวาช้อนตาขึ้นมองเขาด้วยสายตาวาวอน อย่าอ่อยครับ ขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวคุณท่านเห็นจะแย่เอา แพรวาพยักหน้ารับ แล้วผละตัวออกจากชายหนุ่ม พร้อมเดินถือกระเป๋า ขึ้นห้องไปทันที โดยมีพศินยืนมองเธอเดินไป จนลับสายตา ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินออกจากบ้านไปยังห้องพักของตัวเองเช่นกัน กลางดึก ในขณะที่ทุกคนต่างหลับไหล แต่พรรษากลับนั่งนิ่ง อย่างคนที่ใช้ความคิดอยู่ภายในห้องทำงานส่วนตัว เขาจ้องโทรศัพท์มือถืออยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อต่อสายหาใครสักคน รอสายอยู่สักพัก ก็มีเสียงสัญญาณการรับสายจากสายปลายทาง ครับนาย เสียงจากปลายสายไม่มีทีท่างัวเงียเลยสักนิด อ้น ไปตามพีทขึ้นมาพบฉันที่ห้องทำงานหน่อย ตอนนี้เลยนะ ได้ครับนาย สิ้นเสียงปลายสาย พรรษากดตัดสายทิ้งทันที พลางนั่งบีบมืออย่างคนใช้ความคิด เพียงไม่นานเสียงเคาะประตูห้องทำงานของพรรษาก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงปิดประตู ประตูห้องทำงานถูกเปิดออก พร้อมชายร่างสูงใหญ่ ในชุดเสื้อยืดแขนกุดสีขาว กางเกงนอนขายาวสีดำ ที่เดินเข้ามายังโต๊ะทำงานของพรรษา นายเรียกผม มีอะไรหรือเปล่าครับ พศินถามออกไปด้วยท่าทีสบายๆ แต่ภายในใจกลับร้อนรุ่ม กระวนกระวายใจ นั่งก่อนสิ พศินพยักหน้ารับ แล้วเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับผู้เป็นนาย ฉันจะไม่อ้อมค้อมเลยแล้วกันนะ เรื่องนายกับแพร อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ พรรษาเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ในท่าพิงพนักเก้าอี้ มองชายหนุ่มด้วยสายตาอ่านยาก ผมขอโทษครับนาย พศินที่นั่งตัวเกรง รีบก้มหน้าลงอย่างคนสำนึกผิด นานหรือยัง ตั้งแต่2 ปีก่อนครับ แล้วนายคิดจะบอกฉันเมื่อไหร่ ฉันคือพ่อของแพรวา คือเจ้านายของแก คือคนที่ทำให้นายมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่นายกลับแอบมีความสัมพันธ์กับลูกสาวของฉัน โดยที่ไม่คิดจะบอกพ่อเลยสักคำ นายว่ามันถูกต้องแล้วเหรอ พรีท พรรษายังคงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบดังเดิม ซึ่งมันทำให้พศินรู้สึกผิดต่อผู้เป็นนายเต็มประดา นายรู้สึกยังไงกับแพรวา พศินเหลือบตาขึ้นมองพรรษาทันที ก่อนจะตัดสินใจพูดออกไปตามความรู้สึกของตน ไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง เขาจะน้อมรับมัน ผมรักคุณแพรครับ แต่ผมรู้ตัวเองดี ว่าไม่มีสิทธิ์ฝันสูงขนาดนั้น แต่ผมสัญญา ว่าผมจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ดีกว่านี้ จะไม่ทำให้คุณแพรกับนายรู้สึกอึดอัดครับ พรรษายังคงนั่งนิ่ง ยิ่งทำให้พศินร้อนรนมากขึ้น ผมขอโทษอีกครั้งนะครับนาย ผมจะรีบจบความสัมพันธ์นี้ให้เร็วที่สุด นายจะลงโทษผมยังไงก็ได้ ตามที่นายต้องการเลยครับ ทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันจะส่งนายไปประจำอยู่บริษัทแม่ที่จีนล่ะ นายก็ยินดีใช่ไหม พศินกล้ำกลืนน้ำลายฝืดๆลงคออย่างยากลำบาก ครับ ร่างสูงเอ่ยเสียงแผ่ว เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมน้ำ อึดอัดและหายใจไม่ออก <laughs> ฉันไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ พีท ฉันเองก็ไม่ได้จะว่าอะไร เรื่องที่นายจะคบหากับแพรวา ฉันขอแค่นายเดินมาบอกฉันสักนิด แพรวาเป็นผู้หญิง ถ้าคนอื่นเห็นเขาจะว่าเอาได้ แล้วไอ้เรื่องความเหมาะสม หรือไม่มีสิทธิ์ฝันอะไรของนายนั่นน่ะ ฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้น ฉันขอแค่คนคนนั้นสามารถดูแลแพรวาได้ ทำให้แพรวามีความสุขได้ ฉันก็ยินดีทั้งนั้น พศินรู้สึกใจชื้นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ชายหนุ่มเผยยิ้มบางให้กับพรรษาอย่างนึกขอบคุณ แล้วเรื่องย้ายไปอยู่ประจำที่จีนล่ะครับนาย นายคิดว่าแพรวาจะยอมไหมล่ะ ถ้าฉันทำอย่างนั้น แพรวามันได้ฉีกอกฉันแน่ ฉันฝากแพรวาด้วยนะ พีท พศินหลุดหัวเราะออกมา พร้อมพยักหน้าตอบรับด้วยสายตาแน่วแน่ ขอบคุณครับนาย พศินเอ่ย พร้อมยกมือไหว้นอบน้อม ไป ไปพักผ่อนได้แล้ว ที่หลังจะทำอะไร ก็ให้มันลับตาคนกว่านี้หน่อยก็แล้วกัน พศินพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากห้องไป เช้าวันใหม่ ท้องฟ้าสว่างสดใส แพรวายืนตรวจความเรียบร้อยของชุด ก่อนจะออกไปทำงานตามปกติ แต่เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ที่วันนี้เลขาส่วนตัวอย่างพีทไม่มาปลุกเธอเหมือนในทุกๆวัน หญิงสาวหมุนตัว อยู่หน้ากระจกอีกรอบ แล้วเดินไปหยิบกระเป๋า เตรียมตัวออกไปทำงาน แต่ประตูห้องเธอก็ถูกเปิดออก พศินเดินหน้านิ่งเข้ามาในห้องของเธอ ก่อนจะคว้าข้อมือเล็กให้เดินตามไปที่เตียงนอน พร้อมจับเธอให้นั่งลงยังเตียงกว้าง โดยที่เขายืนมองหน้าเธออยู่ ท่านรู้เรื่องของเราแล้ว สิ้นเสียงของพศินดวงตากลมโตเบิกกว้างอย่างตกใจ แล้วป่ารู้ได้ยังไง ป่าว่ายังไงบ้าง โกรธหรือเปล่า นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม หญิงสาวที่เหมือนสติหลุดไปแล้วนั้น รัวคำถามใส่ชายหนุ่มในทันที ไม่ ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ท่านฝากให้ผมดูแลคุณให้ดี พศินเอ่ยเสียงนุ่ม พร้อมส่งยิ้มอบอุ่นให้เธอ จริงเหรอพีท นายพูดจริงใช่ไหม พศินพยักหน้ารับ แพรวาก็โผล่เข้ากอดชายหนุ่มอย่างดีใจ ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกแล้วนะ คุณแพร ไปครับ จะสายแล้วนะ เรารีบไปกันดีกว่า พศินผละออกจากตัวเธอ แล้วเดินไปหยิบกระเป๋า ก่อนจะเดินตามเธอลงไปข้างล่าง ที่มีพรรษานั่งดูข่าวอยู่ห้องโถงกลางบ้าน แพรวาเมื่อเห็นผู้เป็นพ่อ ก็รีบพุ่งตัวเข้าไปกอดอย่างเต็มรัก พร้อมกดจูบลงบนแก้มสากของผู้เป็นพ่อทันที ขอบคุณนะคะป๋า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้แพรนะคะ รักป๋าที่สุดเลยค่ะ พูดจบ แพรวาก็ผละตัวออก แล้วเดินไปเกาะแขนพศินที่ยืนรออยู่หน้าประตู แพรไปทำงานก่อนนะคะป๋า หญิงสาวส่งยิ้มหวาน พร้อมโบกมือให้ผู้เป็นพ่อ ก่อนจะรีบดึงแขนชายหนุ่มเดินออกจากบ้านไป ด้านพรรษาก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างเอ็นดูลูกสาว ใบหน้าก็เปื้อนรอยยิ้ม1 เดือนผ่านไป รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวบนท้องถนนไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังใหญ่ แพรวานั่งหลับมาตลอดทาง เพราะความเหนื่อยล้าจากการทำงานดึกติดต่อกันหลายวัน พ่วงกับการประชุมที่แสนยาวนานอย่างวันนี้ด้วยเช่นกัน รถยนต์เคลื่อนตัวมาจอดยังโรงจอดรถของบ้าน และเหมือนว่าวันนี้บ้านฉันท้าวรุ่งเรืองจะมีแขก เพราะมีรถยนต์แปลกตาจอดอยู่อีกฝั่งของโรงจอดรถ เสียงเครื่องยนต์ดับลง พศินจึงหันไปหาคนที่หลับสนิท อยู่เบาะด้านข้างคนขับ คุณแพรครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ ชายหนุ่มเขย่าตัวเธอเล็กน้อย คนที่หลับอยู่ก็รู้สึกตัว ก่อนจะก้าวลงจากรถด้วยอาการสลึมสลือ เดินมุ่งหน้าเข้าบ้านทันที โดยมีพศินถือกระเป๋าและเอกสารต่างๆ เดินตามหลังเข้าไป บรรยากาศภายในห้องรับแขกค่อนข้างตึงเครียด โดยแขกของบ้านฉันทารุ่งเรือง ก็คือพลอยรัตน์ที่นั่งอยู่บนโซฟา ตรงข้ามกับเจ้าของบ้านอย่างพรรษา จนตรอกแล้วสินะ พรรษาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ไม่มีทาง ฉันก็แค่มาเรียกร้องสิทธิความเป็นแม่ของแพรวาก็เท่านั้น พลอยรัตน์ตอบเข้าไปด้วยความลนลานอย่างเห็นได้ชัด สิทธิ์ความเป็นแม่งั้นเหรอ พูดตลกไปไหมคุณ สิทธิ์ของคุณน่ะ มันหมดไปตั้งแต่เมื่อ20 กว่าปีก่อนแล้ว แต่ยังไงฉันก็เป็นคนคลอดแพรวาออกมานะ แพรวาที่ยืนฟังผู้เป็นพ่อทะเลาะกับแขกภายในบ้าน จากที่เธอเหนื่อยและเพลียมาตลอด ก็รู้สึกตื่นขึ้นมาทันทีทันใด เมื่อได้ยินว่า แขกคนสำคัญคนนั้นมาเรียกร้อง สิทธิ์ความเป็นแม่จากเธอ และพ่อของเธอ แพรวายืนฟังอยู่นาน จนเธอรู้สึกไม่สามารถทนฟังได้อีกต่อไป เธอจึงหันหน้าไปมองพระสินที่ยืนอยู่ข้างกายอย่างขอความเห็น พระสินที่รู้ว่าเธออยากเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างให้จบ เขาจึงพยักหน้าให้เธอ เพื่อสื่อว่าให้เธอลุยได้เลย เมื่อเห็นเช่นนั้น แพรวาจึงสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วเดินมุ่งหน้าเข้าไปในห้องรับแขกทันที ต้องการอะไรคะ คุณน้าต้องการอะไรจากเรา แพรวาพูดออกไปด้วยเสียงราบเรียบ พร้อมเดินเข้าไปนั่งข้างผู้เป็นพ่อ โดยพระสินกำลังเดินเอาของขึ้นไปเก็บยังห้องของเธอ แต่พรรษาเรียกขัดไว้ก่อน พีท อย่าพึ่งไป มานั่งอยู่ฟังด้วยกันก่อน พศินจึงเดินเข้ามานั่งตรงโซฟาอีกตัวข้างแพรวา พลอยรัตน์มองด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยถามออกไป น้างั้นเหรอ พลอยรัตน์เอ่ยด้วยเสียงเบาหวิว กับสรรพนามที่เธอได้ยิน อ้อ ขออนุญาตไม่เรียกแม่นะคะ เพราะไม่เคยได้เรียกมาก่อน มันไม่ชินค่ะ พลอยรัตน์ได้แต่นั่งนิ่งกำมือตัวเองแน่น ฉันขอคุยเฉพาะคนในครอบครัวได้ไหม คนนอกออกไปก่อนได้หรือเปล่า พลอยรัตน์หันหน้าไปคุยกับพระสินที่นั่งอยู่ข้างแพรวา พีทเขาคือคนในครอบครัวของฉัน ส่วนคนนอกคือเธอต่างหากล่ะ พลอยรัตน์รู้สึกหน้าชาทันที เมื่อได้ยินประโยคหักหน้าเธอจากพรรษา พูดมาเถอะค่ะ คุณต้องการอะไร ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ จะพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน ในฐานะที่ฉันก็เป็นแม่ของแพรวา ฉันก็อยากจะได้รับการดูแลจากแพรวาเหมือนกับคุณบ้าง <laughs> มันช่างน่าตลกสิ้นดี พูดออกมาได้ยังไง มันได้กลั่นกรองออกจากซิลิบรัมสักนิดหรือเปล่า พรรษาพูดอย่างเค้นหัวเราะออกมา ทำไม ฉันก็มีสิทธิ์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ สรุปที่มาในวันนี้ เพราะว่าอยากได้เงินว่างั้นเถอะ พลอยรัตน์มีท่าทีอึกอักกับคำถามที่พรรษาถามออกไป แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรพรรษา หนูจะให้สิ่งที่คุณน้าต้องการ แต่คุณน้าต้องสัญญาว่าจะไม่มายุ่งกับครอบครัวของหนูอีก ให้ถือว่าเราไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยมีความเกี่ยวข้องใดๆต่อกัน แต่ถ้าหากว่าคุณน้ายังมาวุ่นวายกับเราอีก หนูให้สัญญาเลย ว่าคุณน้าน่ะจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติอีกต่อไป ตกลงไหมคะ ถ้าคุณน้ายอมรับข้อเสนอของหนูได้ หนูก็ยอม นี่ ฉันเป็นแม่ของเธอนะ แพรวา คุณพรรษา คุณอบรมสั่งสอนลูกคุณยังไง ถึงได้เป็นคนแบบนี้ พรรษายังคงนั่งนิ่ง แล้วก็เรื่องแม่ของหนู ที่คนอื่นๆชอบถามกัน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะหนูบอกคนอื่นตลอด ว่าแม่หนูได้จากไปตั้งนานแล้ว ส่วนเรื่องการอบรมสั่งสอนก็ไม่ต้องห่วงเช่นกันค่ะ เพราะป๋าของหนูสั่งสอนมาดี เลี้ยงดูอย่างดี แต่ถ้าจะให้เล่าก็คงจะยาวเลย ส่วนคนที่ไม่ได้เลี้ยงมา พวกเขาก็คงไม่มีวันเข้าใจหรอกค่ะ แพรวาพูดจบก็หันหน้าไปหาพีทแล้วยื่นมือไปหยิบกระเป๋ามาจากเขา ก่อนจะเปิดกระเป๋าแล้วหยิบปากกาพร้อมกระดาษเช็คแผ่นเล็กแผ่นหนึ่ง แล้วเขียนตัวเลขลงไป ก่อนจะยื่นไปตรงหน้าของพลอยรัตน์นี่คือค่าน้ำนมตลอด2 ปี ที่คุณอดทนอดกลั้นเลี้ยงดูหนูมา หวังว่าจะพอนะคะ เพราะถ้ามากกว่านี้ หนูก็คงจะให้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่พอใจจะไม่เอาก็ได้นะคะ สิ้นเสียงแพรวาพลอยรัตน์รีบคว้ากระดาษแผ่นเล็กมาจากมือบางทันที เธอมองตัวเลขบนกระดาษ ปรากฏตัวเลขจำนวน5 ล้านบาทถ้วน โดยมีลายเซ็นของแพรวาเด่นหราอยู่บนกระดาษ พลอยรัตน์เมื่อเห็นตัวเลขนั้นแล้ว ก็เผยยิ้มกว้างดีใจอย่างออกนอกหน้า ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติ ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรหรอกนะ ฉันก็แค่อยากมาดูความเป็นอยู่ของลูกสาวตัวเองบ้างก็แค่นั้น พลอยรัตน์เอ่ยปากออกไป และวางท่ามากขึ้น ก็ดีค่ะ ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะ ว่าความเป็นอยู่กับชีวิตของฉันในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง และฉันก็หวังว่า คุณจะทำตามคำพูดของตัวเองนะคะจ้ะ ว่าแต่คนที่นั่งข้างแพรเป็นใครหรอ ที่บ้านคุณประวีวันนั้น ก็เห็นยืนรอที่โรงจอดรถอยู่เลย แต่ทำไมวันนี้ถึงได้มานั่งโซฟาเทียบกับพวกเราได้ล่ะ แพรวามองหน้าคนข้างกายทันที หลังจากพลอยรัตน์เอ่ยถึง คนรักของแพรเองค่ะ เขาเป็นเด็กกำพร้า ทำงานเป็นเลขาของแพร มีคอนโดหนึ่งหลัง ไม่มีรถ ไม่มีหน้ามีตาทางสังคม คุณน้ามีอะไรจะถามแพรอีกไหมคะ แพรวาเอ่ยออกไป พร้อมเอียงคอถามอีกคนอย่างต้องการคำตอบ ไม่มีจ้ะ งั้นฉันขอตัวกลับดีกว่า ไม่รบกวนเวลาของพวกคุณแล้ว พลอยรัตน์พูดจบ จึงได้ลุกขึ้น แล้วเดินออกจากห้องรับแขกไป แล้วก็เอ่ยขึ้นมาเบาๆ ใฝ่ต่ำจริงๆ ประโยคพูดกับตัวเองของพลอยรัตน์ พรรษากลับได้ยินอย่างชัดเจน เหมือนคุณน่ะเหรอ แต่ผมว่าไม่เหมือนหรอกนะ เพราะว่าแพรน่ะ เขายอมร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมกันหา ร่วมกันสร้างครอบครัว ไม่ใช่รอแต่จะจับคนรวยเหมือนกับใครบางคนแน่นอน ผมเชื่อว่าผมเลี้ยงลูกของผมมาดีพอ คำพูดเสียดสีของพรรษาทำให้พลอยรัตน์ชะงักไป ก่อนจะรีบก้าวขาฉับ เดินออกจากบ้านฉันทะรุ่งเรืองไปทันที พรรษาหันหน้ากลับมามองลูกสาว แพรวานั่งนิ่ง ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกจากปากเธอ แต่นิ้วเรียวกลับจิกเล็บลงบนหลังมือของตัวเอง จนเกิดรอยแดงเป็นทาง พรรษาเห็นเช่นนั้น จึงรีบดึงร่างบางของลูกสาวเข้ามากอดเอาไว้ ด้านพศินก็รีบดึงมือออกจากกัน แล้วกอบกุมไว้ด้วยมือใหญ่ของเขา แพรวาถอนหายใจออกมา ก่อนที่หยดน้ำตาจะไหลลงประแก้มนวลนั้น โดยไม่มีเสียงร้องไห้เล็ดลอดออกมาเลย ไม่เป็นไรนะลูก ทุกอย่างมันจบแล้ว จบแล้วจริงๆ พรรษาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แพรวาจึงพยักหน้ารับ เราคงไม่มีอะไรติดค้างเธออีกแล้วนะคะป๋า แพรวาช้อนตามองผู้เป็นพ่อ พร้อมรอยยิ้มบางที่ประดับบนใบหน้า ไปลูก พากันขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะ เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้ว ป๋าให้หนูหยุด1 อาทิตย์ ให้หนูกับพี่ได้พักผ่อนยาวๆ จะออกไปเที่ยวบ้างก็ได้นะ แล้วค่อยกลับมาลุยงานต่อ แพรวาหันหน้ากลับไปมองพระสินที่กุมมือเธออยู่เพื่อขอความเห็น ผมแล้วแต่คุณแพรนะ แพรวาส่งยิ้มให้ชายหนุ่ม แล้วหันกลับไปกอดผู้เป็นพ่อเช่นเดิม ก่อนจะขอตัวขึ้นห้องไป บรรยากาศที่แสนจะเงียบสงบของบ้านพักตากอากาศ ที่ถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ซึ่งเหมาะแก่การมาพักผ่อนเป็นที่สุด สายลมโชยพัดผ่านผ้าม่านริมหน้าต่าง เข้ามาภายในห้องนอน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลย ภายในห้องมีเตียงขนาดคิงไซส์อยู่ โดยมีร่างชายหญิงคู่หนึ่งนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงกว้าง แพรวาและพศินตัดสินใจมาใช้ชีวิตวันหยุดกันที่บ้านพักตากอากาศของแพรวาที่เขาใหญ่ วันนี้แพรวาตื่นก่อนเขา แล้วก็ลุกมาจัดเตรียมอาหารไว้ให้ชายหนุ่ม ก่อนจะเดินขึ้นมายังห้อง เพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่จนเสร็จเรียบร้อย พศินก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่น แพรวาเองก็ไม่คิดที่จะปลุกเขา เธอเดินออกมารับลมเย็นๆริมระเบียง พลางสูดเอาอากาศดีๆเข้าปอดไปจนเต็มปอด และจู่ๆก็มีบางอย่างเข้ามาโอบรอบเอวเธอจากทางด้านหลัง ชายหนุ่มวางคางเกยไหล่บางของเธอ จมูกโด่งคลอเคลียอยู่บริเวณซอกคอขาวเนียน พร้อมสูดดมกลิ่นกายอ่อนๆของเธอ อย่างคนติดสารเสพติด พอแล้ว ลงไปทานข้าวกันดีกว่า แพรวาผลักใบหน้าหล่อเหลาออกจากซอกคอของตัวเอง เปลี่ยนเป็นทานคุณแทนได้ไหมอ่ะ ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาหวานเยิ้ม เมื่อคืนยังไม่พออีกหรือไง เบาๆลงบ้างนะ เรื่องความหื่นน่ะ พศินได้แต่หัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะเดินลงไปทานข้าวพร้อมกันกับเธอ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะเงียบสงบ บนโต๊ะขนาดเล็กที่มีอาหารถูกจัดวางไว้ไม่กี่อย่าง แต่ก็เพียงพอต่อการรับประทานของทั้งสองคน พศินเดินถือแก้วน้ำส้มมาวางไว้ข้างมือบาง ก่อนจะนั่งลงทานข้าวคู่กันกับเธออย่างอร็ดอร่อย ชายหนุ่มคอยตักอาหารใส่จานให้เธออย่างไม่ขาดตกบกพร่อง และเมื่อเขาอิ่มแล้ว เขาก็นั่งมองหญิงสาวทานอย่างนึกเอ็นดู พศินยื่นมือไปหยิบเม็ดข้าวที่ติดอยู่มุมปากของเธอมาเข้าปากตัวเอง ซึ่งแพรวาก็ได้แต่ส่งยิ้มหวานให้เขาเพื่อเป็นการขอบคุณ หลังจากทานข้าวเสร็จ ชายหนุ่มก็ถือภาชนะใส่อาหารไปล้างเอง แพรวาจึงเดินขึ้นห้องมานั่งชมวิวอยู่โซฟานอกระเบียง ดวงตากลมโตทอดมองออกไป พลางนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ เธอได้แต่นึกขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และขอบคุณทุกคนที่ผ่านออกไปจากชีวิตของเธอเช่นกัน เธอเข้าใจว่า มันเป็นวัฏจักรของชีวิต มีเข้ามาก็ต้องมีออกไป หญิงสาวคิดอะไรเพลินๆคนเดียวอยู่สักพัก โซฟาตัวใหญ่ที่เธอนั่งก็อ่อนยวบลง เรียกสติให้เธอหันกลับไปมอง พบว่าเป็นพระสินที่มานั่งลงข้างเธอ พร้อมขนมคุกกี้ ที่เธอชอบทานมาวางลงตรงหน้า โดยไม่วาย ที่จะโน้มหน้าลงมากดจูบที่ริมฝีปากบาง ก่อนจะหยิบคุกกี้ขึ้นมาใส่ปากให้เธอ โหย นี่คนหรือไมโครเวฟเนี่ย อบอุ่นจังเลยนะคะ แพรวาเอ่ยแซวเขาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม <laughs> เป็นเตาเผาถ่านแทนได้ไหมอะ ไมโครเวฟรู้สึกว่ามันจะเล็กไป ไม่เพียงพอกับความอบอุ่นที่พีชจะมอบให้แพรหรอก แพรวาที่กลั้นขำเอาไว้ไม่ไหว จึงหลุดหัวเราะออกมาเสียงดัง กับการเปรียบตัวเองของชายหนุ่ม <laughs> เขาคิดได้ยังไง เปรียบตัวเองกับเตาเผาถ่าน มันจะไม่ร้อนอบอ้าวไปหน่อยหรอ ไม่ร้อนอบอ้าวแน่นอน มีแต่ร้อนแรง พูดจบ ชายหนุ่มก็ผลักเธอล้มลงไปนอนราบกับโซฟา มือหนาจับข้อมือของเธอไว้เหนือหัว ก่อนจะโน้มลงไปกดจูบริมฝีปากบางของเธออีกครั้ง ความต้องการและความโหยหาในกันและกันของคนทั้งสอง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ และวันนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งวัน ที่พวกเขาคงไม่ได้ออกไปชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติที่แสนจะสวยงามแน่นอน ตกดึก พศินที่รู้สึกคอแห้ง จึงลุกขึ้นเตรียมตัวจะออกไปกินน้ำ สายตาก็เหลือบไปมองใครอีกคนที่หลับไปด้วยความเพลีย มือยื่นไปปัดปลอยผมที่ปกปิดใบหน้าแสนหวานนั้นออก พลางนึกขอบคุณพรรษาที่รับเขามาทำงานที่ฉันทารุ่งเรือง และบังเอิญให้เขาได้เจอกับแพรวา ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้มารับหน้าที่ดูแลแพรวา จากผู้ดูแลมาเป็นเลขา จากเลขาก็มาเป็นบอดี้การ์ดจำเป็น ก่อนจะเลื่อนมาเป็นคนรักของเธอ และกำลังจะเลื่อนไปเป็นสามีของเธอ โดยถูกต้องตามกฎหมายในอีก2 เดือนข้างหน้า ซึ่งในตอนนี้ เขาก็ให้สัญญากับพรรษาไว้ว่า เขาจะรักและดูแลแพรวาให้ดี ให้ได้เท่าที่พรรษาดูแลเธอมาตลอดเวลา 28 ปี เขาจะทำหน้าที่นั้นต่อจากพ่อของเธอ จนกว่าชีวิตของเขาจะหาไม่ จบบริบูรณ์